อย่าลืมกด subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปลาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทักทายพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ ทักทายทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะ รับชมนะคะ ผ่านช่องทางของ YouTube นะคะ ช่องร้านเกจิมหาเวทช่องนี้นะคะ ก็อย่าลืมค่ะกด subscribe นะคะ ติดตามช่องนะคะ ของร้านเกจิมหาเวทไว้ด้วยนะสำหรับบางท่านนะคะที่เล่น Facebook นะคะ ก็สามารถไปกดติดตามนะคะ กดถูกใจอ่ากดไลค์นะคะ กดแชร์นะ ที่ช่องทางของ Facebook นะคะแฟนเพจศูนย์จองพระใหม่นะคะ ร้านเกจิมหาเวทอ่าศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทเครื่องรางของขลังนะคะ อืมก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามได้นะ กดไลค์กดแชร์กันได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ก็ว่าได้สำหรับวันนี้นะคะเป็นในช่วงของพระเครื่องที่เข้ามาใหม่เนาะ เป็นช่วงจังหวะที่คาบเกี่ยวกันนะ อาจจะเยอะหน่อยนะคะแล้วก็ส่งของล่าช้าต้องขออภัยจริงๆ เมื่อวันที่ห้าธันวาเนาะเขาจะมีพิธีใหญ่เนาะห้ากับเก้าประมาณนี้เขาจะมีพิธีใหญ่นะคะของหลวงพ่อพัดก็ของออกมาส่วนหนึ่งแต่ว่าช่วงจังหวะนั้นเนี่ยคือพี่หัวสายนะคะมาปฏิบัติราชการนะคะ ก็เลยทำให้ส่งของเอ่อต้องรอจนถึงประมาณช่วง สิบห้า สิบหก เนาะอ่าช่วงนี้พี่เขาจนจนถึงวันนี้วันนี้วันที่ยี่สิบแปดเออยี่สิบเจ็ดค่ะยี่สิบเจ็ดนะคะน้องปามาไล่อัดคลิปเนื่องจากว่าพอพี่เขากลับมานะคะถึงที่ที่บ้านเขาเนี่ยจากกทมถึงบ้านเขาเนี่ย เอ่อเป็นช่วงจังหวะที่น้องปาเข้าโรงพยาบาลพอดีแล้วก็เสียยาวมาตั้งแต่วันที่สิบห้า สิบหกเลยก็ว่าได้จนเสร็จงานประมาณวันที่ยี่สิบหกนะคะ อ่ายี่สิบห้า ยี่สิบหกนะคะเสร็จงานจบงานก็มา แกะของนะคะช่วงจังหวะที่น้องเข้าโรงพยาบาลต้องป่วยแล้วก็อยู่วัดอะไรอย่างเงี้ยคือปาไม่ได้อยู่บ้านเลยแทบจะไม่ได้อยู่บ้านเลยคือกลับก็ดึกเพราะว่าต้องตระเวนส่งญาติพี่น้องเนาะอ่ากลับก็ดึกเช้าก็ไปนะคะเพราะต้องไปเตรียมเพลเตรียมอะไรนะคะก็เลยทำให้ไม่ได้อยู่บ้านก็ของมาก็แกะของก็มีหลายรุ่นที่ยังส่งมาไม่ครบนะคะมีหลายรุ่นนะที่ยังส่งมาไม่ครบแล้วก็ เดี๋ยวปาจะตามให้นะคะแล้วก็ บางรุ่นส่งมาครบแล้วน้องปาก็จะจัดส่งให้ลูกค้าเลยนะคะวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะยี่สิบเจ็ดนะคะแล้วพรุ่งนี้ยี่สิบแปดก็เดี๋ยวปาส่งให้นะคะวันพรุ่งนี้ มีอะไรกันบ้างเอาด้านหน้าก่อนก็ได้ อันนี้ปายังไม่ได้แกะ นะคะแต่ว่าเป็นรุ่นเสมากนกบัวที่สวยๆหน่อยอ่ะอ่าเป็นเสมากนกบัวอ่าเดี๋ยวปาให้ดูรุ่นโชค อันนี้เขาเป็นรายการอันอันนี้อันนี้ของเจ้านี้ปายังไม่ได้แกะ แต่ว่าโอ้ยเยอะมาก แต่ว่านี่ค่ะเสมากนกบัวมหาเศรษฐีรวยทรัพย์หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะก็แบบเนี้ย เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะเป็นเสมาอีกหนึ่งรุ่นที่โด่งดังมากๆเลยตั้งแต่หลวงปู่แสนหลวงปู่สอนะคะแล้วก็มาถึงหลวงพ่อพัดนะคะหลวงปู่แสงด้วยอ่ะแล้วก็มาถึงหลวงพ่อพัดนะคะสวยงามมากๆถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามมีเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ ปาก็ยังไม่ได้แกะนะอันนี้ปายังไม่ได้เช็คแต่ว่ารายการลุ้นเนี่ยหลังนี้นะคะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยแหละด้านล่างจะมีรายการลุ้นอีกนี่ อีกลังนึงนะคะรายการลุ้นโชคนะคะสองลังนะคะสองร้อยองค์อันนี้คือ ครบแล้วแน่นอนสำหรับลุ้นโชคแต่รายการเดี่ยวๆอันนี้ของหัวสายนี้คือยังไม่ได้ยังไม่ได้เช็คนะคะ อันนี้ก็เช่นกัน พุทธอรหันต์นะคะมาแล้วแต่น้องไปยังไม่ได้แกะนะคะน้องไปยังไม่ได้แกะเช็คนะแต่ของมาแล้วครบไม่ครบเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะอ่า อะไรดีเอาเริ่มจากอันนี้ดีกว่าเนาะอ่ะเอาในใหม่ มันจะได้ง่ายๆจำได้ง่ายๆอ่ะมีอันนี้นะคะเจริญทรัพย์ เจริญทรัพย์นะคะเก้าเก้าเดี๋ยวปาดูแป๊บหนึ่งเจริญทรัพย์เก้าเก้าเนี่ยยังไม่ ยังไม่ครบ นะคะเดี๋ยวก่อนนะเจริญทรัพย์เก้าเก้า เจริญทรัพย์เก้าเก้า อ่าเจริญทรัพย์เก้าเก้ามาครบแล้วโอเคเจริญทรัพย์เก้าเก้ามาครบแล้วนะคะก็มีอันนี้ลังหนึ่งนะคะกล่องหนึ่งของหัวสายอีก อีกกล่องหนึ่งไปอยู่ตรงไหนหนอ เจริญทรัพย์ อืม ต้องขอโทษลูกค้าจริงๆเพราะว่าช่วงจังหวะคือคาบเกี่ยวกันเมื่อวานพี่ที่เป็นหัวสายเขาก็ยังทยอยส่งของมาให้ไปอยู่เลยนะ เขาก็ยังส่งเขากลับจากเขากลับเมื่อกลางเดือนเขาก็ยังส่งของมาไม่ครบเลยนะหลายรุ่นอยู่ค่ะเขากำลังทยอยแพ็คให้อยู่หัวสายใหญ่ด้วยนะคะเขาก็เลยของเขาก็เลยเยอะอ้อเจริญทรัพย์อันนี้อยู่นี้อีกทีหนึ่ง อ่า เอามารวมกันดีกว่า อ่า อยู่ในนี้เนาะเจริญทรัพย์เก้าเก้านะคะรุ่นนี้นะคะล็อกเก็ตรวยเจริญลาภยศนะคะรุ่นนี้มาครบแล้วนะคะมียอดแค่นี้เพราะว่า อ่าน้องปลาสั่งแค่หัวสายเดียวนี่ เป็นล็อกเก็ตนะคะเจริญยศเก้าเก้าก็รูปลักษณะหน้าตาประมาณนี้ นะคะนี่ ด้านหลังนะคะ อันนี้มาครบแล้วนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นเสมาล่ำซำนะคะเนี่ยรวยล่ำซำนะคะ มายังไม่ครบแน่นอนค่ะ ยังขาดอีกเป็นร้อยองค์เลยค่ะ ของยังขาดอีกเป็นร้อยกว่าองค์นะคะนี่เสมารวยล่ำซำนะคะ ยังมาไม่ครบนะคะ ลังนี้เป็นเอ่อเหรียญไข่ชนะมารนะคะเหรียญไข่ชนะมารเดี๋ยวไว้ปาจะอัดคลิปแต่ละรุ่นให้อีกทีหนึ่งเนาะนี่ เหรียญไข่ชนะมารนะคะ อันนี้มาครบแล้วนะคะเดี๋ยวปาจะอัดให้อีกทีหนึ่ง อ่าอีกรุ่นหนึ่งกล่องดำๆนี้เป็นเหรียญกำราบมารกำราบมารนะคะ นี่เป็นแบบนี้ พยัคฆ์พันล้านกำราบมารค่ะนี่ เหรียญก็ประมาณนี้นะคะ ก็สวยงาม รายการนี้อ่าเช่นกันเป็นเหรียญไข่รุ่นชนะมารนะคะ แล้วยอดมาครบแล้วนะคะ รายการตรงนี้เป็นกิ่งมิ่งมงคลนะคะพระกิ่งมิ่งมงคลกับ ปลดหนี้ชนะจนนะคะลังหนึ่งนี่ปลดหนี้ชนะจนนะคะมาแล้ว รายการตรงนู้นที่เห็นกล่องๆนี้เป็นพระผงนะคะ เป็นพระผงเสือคาบดาบนะเดี๋ยวไว้ปลา มาปลาไม่มีที่แขนก็สั้นด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวไว้น้องปลาจะเจาะรายละเอียดให้อีกรุ่นอีกอีกแต่ละรุ่นเนาะว่าลักษณะหน้าตาเหรียญเป็นยังไงนะคะ ส่วนที่เป็นห่อห่ออันนั้นอะมายังไม่ครบแน่นอนน้องปลาสั่งไปนะคะ เป็นเลดนะ เป็นเลดรวยพันล้านเดี๋ยวนะเป็นเลดอาแปะ เดี๋ยวปาดูให้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวปาดูบินแป๊บหนึ่ง ยังมาไม่ครบค่ะ เป็นเลดเขาเรียกเลดอะไรนะ เดี๋ยวสิ เป็นเลดของอาแปะค่ะอาเลดอาแปะหันข้างนะคะ เป็นเลดอาแปะหันข้างเรือสำเภานะ ข้างๆเป็นเรือสำเภาค่ะ เป็นเลดอาแปะหันข้างเรือสำเภามาแค่ห้าเส้นเท่านั้นเองนะคะ ยังไม่ครบเลยนะ ด้านหลังนี้อ่าเป็นเสมากนกบัวที่น้องปาแจ้งไปนะคะ ก็คือเนี่ยสองหลังนี้นะคะ ยังไม่ได้แกะ แต่ลุ้นโชคมาครบแล้วแน่นอนนะคะ แต่ส่วนที่เป็นเนื้อเนื้อหลายๆรายการเป็นเนื้อเนื้อหลักที่ไม่ใช่เนื้อลุ้นเนี่ยเดี๋ยวปาต้องเช็คอีกทีนึงเนาะ ต่อไปเป็นเศรษฐีเรือนทองค่ะหลวงพ่อช้างนะคะ ในรุ่นเขาก็จะมีเอ่อท้าวเวสนะคะ แล้วก็เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะ เป็นน้ำเต้าอะค่ะ ก็มาครบแล้วนะคะ ตอนแรกยังมาไม่ครบนะ อันนี้เป็น ท้าวเวสหล่อนะคะ เทวานฤมิตเนาะครบครบแล้วค่ะ เทวานฤมิตนะคะปามียอดห้าสิบองค์ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวจะส่งได้ อันนี้เป็นพุทธอรหันต์นะคะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน นี่เลย ก็ครบแล้วนะ เออไม่ใช่ครบแล้วยังไม่ได้แกะค่ะ ของมาแล้วแต่ยังไม่ได้แกะส่งแค่หัวสายเดียวนะคะ ของมาแล้วนะคะ ยังไม่ได้แกะ นี่ ส่วนอันนี้เป็นกรมหลวงชุมพรนะคะ อ่า รุ่นแรกทอรอสร้างน้องปลาแอบแกะไปดูอยู่ เพราะน้องปลาจำไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอกน้องปลาก็เลยแกะ นี่ รุ่นแรกนะคะ ทอรอสร้างนะคะ ของหลวงพ่อพัดนะคะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน นี่ค่ะนี่ด้านหลังเป็นหลวงพ่อพัดนะคะ อืม อันนี้มาแล้วนะคะ คิดว่าน่าจะน่าจะครบนะ เพราะว่าปลาส่งคือคือหัวสายส่งไปหัวสายเดียว อันนี้ครบแน่หัวสายเดียวนะ แต่ว่า เดี๋ยวไปเช็คอีกทีนึงว่าที่ที่จองเอาไว้ที่สั่งเบิกไปเนี่ย ครบไม่ครบว่ากันอีกทีนึง แต่ว่าหัวสายน่ะ เอามาแค่หัวสายเดียวเขาส่งมาแล้ว อืม บางทีส่งมาแล้วไม่ครบก็มีหลายรุ่นเลยค่ะ ตามแล้วตามอีกก็มีเยอะเลย ต่อไปนะคะ รุ่นนี้ค่ะ ก็สวยงามเหมือนกันสวยงามสวยงามดีเหรียญจริงสวยค่ะเหรียญนั่งมังกรนะคะรุ่นมหาอำนาจเก้าเก้านี่เป็นเหรียญนั่งมังกรนะคะรุ่นมหาอำนาจเก้าเก้าเดี๋ยวให้ดูด้านหลัง ก็สวยอยู่ สวยอยู่ นี่ นี่นะคะ ด้านหลัง ก็เดี๋ยวแต่ละรุ่นเดี๋ยวน้องปาจะ อัดคลิปให้อีกทีหนึ่งเนาะ ต่อไปเป็นเสมานะคะเสมาเจ้าสัวสยามช้างสามเสียน นี่มาครบแล้วนะคะ มาครบแล้วตอนแรกไม่ครบเพิ่งมาครบนะคะ ก็ตามจนกว่าจะครบ <laughs> บางทีก็ตามแล้วตามอีกเนาะนี่ค่ะประมาณนี้ นะคะ แล้วก็ด้านหน้า ด้านหน้าเป็นประมาณนี้ นี่เป็นครึ่งองค์นะคะ นี่เลย เจ้าสัวสยามนะคะมาแล้วพี่ๆท่านไหนที่จองไว้สามารถทักทายน้องปาได้นะคะช่องทางที่พี่ติดต่อที่สั่งจองเอาไว้เนาะ ต่อไปค่ะรุ่นนี้อะไรเอ่ยรุ่นนี้เป็นเจ้าสัวอ๋ออันนี้ยังไม่ครบแน่นอนค่ะเจ้าสัวปากน้ำโพเพราะมาแค่นี้เองเจ้าสัวปากน้ำโพนะคะเป็นเหรียญเสมาหัวเสือเดี๋ยวจะแกะให้ชมเพราะว่าบางทีเสมาเยอะมากแล้วจะงงกันเองนะคะชื่อก็คล้ายกัน นี่น้องปาแกะลุ้นออกมานะคะประมาณนี้ นี่ อันนี้เป็นเสมาหัวเสือครึ่งองค์นะคะเจ้าสัวปากน้ำโพนะคะนี่ อันนี้ยังมาไม่ครบนะคะยังมาไม่ครบมาแค่รายการลุ้นมาแค่นี้เองค่ะรายการอื่นยังไม่ได้มาเลยค่ะ นี่อันนี้อ่ะอันนี้ไปแล้วอันนี้ก็ไปแล้วเจริญลาภยศอ่ะมีอันนี้เสมาพญาวานอน มาแล้วครบแล้วนะคะ เสมาพญาวานอนก็ประมาณนี้ นี่ น้องปลาแกะมาให้ดูนะคะสวยดีค่ะงานจริงสวยนะคะ เนี่ยนูนชัดสวยเลยล่ะค่ะ สวยสวย จัดส่งให้นะคะเหลืออะไรยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงเนาะ ต่อไปตรงนี้อันนี้ยังมาไม่ครบตอนแรกนึกว่ามาครบแล้วไปไปมาอ้าวเอ๊ะทำไมมันไม่มีรายการลุ้นเลย มีแต่รายการอะไรเออมีมีแต่รายการอื่นรายการปาไม่แน่ใจรายการเจ็ดนี่รายการลุ้นหรือเปล่าเอาเดี๋ยวปาดูบินแป๊บนึงแต่ว่า น่าจะยังไม่ครบแหละถ้าเป็นรายการลุ้นก็ เพราะว่ายอดมันไม่น่าจะมีแค่นี้แน่นอน ไม่ใช่ด้วย รายการลุ้นเป็นรายการที่สิบ เท่ากับว่ารายการลุ้นนี่ยังไม่มาเลย ก็แสดงว่ายังไม่ยังยังยังไม่ครบนะคะ มาแค่รายการที่เจ็ดกับรายการที่หกนะคะ แต่อันที่เป็นลุ้นโชคเนี่ยยังไม่มาเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้คือรุ่น เหรียญเสมาจักรพรรดิพิชิตมารนะคะ นี่หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน ยังมาไม่ครบนะ อืม เหนื่อยบางทีเหนื่อยตาม <laughs> ต่อไปนะคะ เสมามนพระพายนะคะ เช่นกันเหรียญมนพระพายนะคะ นี่ มนพระพายนะคะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ ก็มาแค่เนี้ย กับลุ้นแค่เนี้ย อืมเดี๋ยวปาต้องเช็คอีกทีนึงนะคะ เพราะปาว่าลุ้นปาน่าจะมี อย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่าห้าสิบองค์อ่ะ เออ นะ เดี๋ยวปาต้องเช็คอีกทีนะคะ แต่ว่าของถึงปาแล้ว แต่ละหัวสาย เดี๋ยวปาเช็คอีกทีนึงว่าใครยังไม่ส่งลุ้นมาให้ปา นะ ต่อไปรุ่นนี้นะคะ เป็นเหรียญนั่งสิงค่ะ สวยงามมากๆสำหรับรุ่นนี้ปาชอบ ไม่แน่ใจว่ามีลูกค้าจองไหมแต่ปาตัดของมา แต่อาจจะมีอ่ะ มีจองแต่อาจจะไม่เยอะไง แต่ปาแกะให้ดู อ่า ที่แกะแล้วไปไหนเนาะ ที่แกะแล้วไปไหนเนาะ เป็นเหรียญนั่งสิงอ่ะ แล้วทรงสี่เหลี่ยม นี่ และในรุ่นเขาก็จะมีมีดด้วยนะ นี่ค่ะ มีดหมอรู้สึกว่าช่วงนี้มีดหมอหลวงพ่อพัด ลูกค้าถามเยอะมากเลย ปายังไม่อยู่บ้านนะคะ พอดีช่วงจังหวะน้องน้องเสียเนาะ ปาก็เลยยังไม่ได้อยู่บ้านที่จะหาของให้ว่ามีดหมอหลวงพ่อพัดปาเหลืออะไรบ้าง นี่ อันนี้เป็นเหรียญนั่งสิงนะคะ สวยดี เป็นสี่เหลี่ยมนั่งสิงนะคะ อืม ก็มีแค่นี้แหละ เพราะว่ายอดเขาเต็มไวรายการลุ้นไม่ได้มา รายการลุ้นเขาก็เต็มไวมากเลย ไม่ได้จำได้ว่าไม่ได้รายการลุ้นมา ได้มาแค่นี้เอง อ่า โอเค ต่อไป อันนี้ รุ่นอะไร เอ่ย มาดูสิ โอ้ย อันนี้เหรียญพญาครุฑและพญานาค เจริญยศเจริญลาภ อ๋อ หลวงตาขึมนะคะ อ่า หลวงตาขึมที่ศรีสะเกษนะคะ นี่ หลวงตาขึมที่ศรีสะเกษนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเลทเก้ารวยนะคะ เลทเก้ารวยนะคะ จะส่งได้เลย เลทเก้ารวยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นรุ่น อ๋อ ปลดหนี้ใบขี้เหล็ก ใบขี้เหล็ก เป็นเหรียญใบขี้เหล็กนะคะ น้องปลาแกะว่างเปล่าเนาะ อ่ะ แกะไว้บ้าง เป็นเหรียญใบขี้เหล็กนะคะ แต่อยากจะบอกว่าเหรียญใบขี้เหล็กยังมาไม่ครบนะคะ อันนี้เป็นของผู้สร้างส่งมาให้ แต่ของที่เป็นหัวสายที่ปาเบิกของเอาไว้เนี่ย ของยังไม่มานะคะ ผู้สร้างเขาส่งมาให้ก่อน ผู้สร้างต้องส่งของมาให้หัวสายศูนย์จองก่อนอยู่แล้วค่ะ แล้วถ้าเกิดเบิกกับหัวสายที่ไม่ได้เบิกจากผู้สร้างตรงเนี่ย มันก็จะช้าไปอีกนะคะ เพราะว่าของก็ต้องรอ เดี๋ยวปาแกะให้ อืม ให้ดู เหรียญนะคะ นี่ เหรียญเป็นเหรียญนี้ เป็นใบขี้เหล็กครึ่งองค์นะคะ อันนี้ อันนี้เป็นหลังเรียบ เดี๋ยวปาเอาหลังธรรมดาให้ดู ความจริงอะรุ่นเนี้ยปาแกะไปเยอะมากเลยนะ เพราะว่าปาแกะ เอ้ย ทำไมแกะได้แต่หลังเรียบ เอ้ย ทำไมหลังเรียบอีกแล้ว หลังเรียบอีกแล้ว <laughs> แกะได้แต่หลังเรียบจน จนสงสัยว่า เฮ้ย รุ่นนี้เขาไม่มีด้านหลังหรอ อ่า อันนี้แกะออกมา นี่ ด้านหลังเขาประมาณนี้ เขาจะมีหลังเรียบกับหลังอย่างนี้มั้ง นี่ เป็นใบขี้เหล็กนะคะ ปลอดภัยอายุยืนนะคะ เป็นเหรียญครึ่งองค์นะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ อืม อืม นี่เลย ก็มาแล้วแต่มาไม่ครบนะคะ ของเพิ่งมาเอง แต่ยังมาไม่ครบ อืม ต่อไปรุ่นนี้เป็นรุ่นรวยลาภยศ ซึ่งตอนแรกนึกว่าครบไปไปมามาเช็ค อ้าว ไม่ครบนี่หนา นี่นะคะ รวยลาภยศนะคะ สองลังนะคะ สองลังนี้ เหรียญเป็นประมาณไหน เหรียญเป็นประมาณนี้ รวยลาภยศนะคะ ตอนแรกนึกว่าของมาครบแล้ว ไปมา เอ้า ของยังไม่ครบนี่หนา เพราะว่าน้องปลาสั่งหัวสายอีกหัวหนึ่งที่เป็นลุ้นด้วย แล้วก็ อ่า เป็นรายการที่ว่าเป็นเนื้ออะไรนะ หน้ากากไทเทเนียมอ่ะ อืม ด้วย ยังมาไม่ครบ แต่แป๊บหนึ่งนะ แกะไม่ได้ อ่ะ โอเค เหรียญ เอ้ากระเด็น <laughs> เหรียญก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ เหรียญรวยลาภยศนะคะ อันนี้ที่มานี่รายการลุ้นโชคนะคะ กับเป็นกล่องๆนี้ น่าจะเป็นชุดกรรมการชุดของขวัญนี่แหละ นี่ นี่นะคะ แต่ว่าที่เป็นลายธงชาติหน้ากากไทเทเนียมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ยังไม่ได้มานะคะ ของยังไม่มา มาแต่ลุ้นนะคะ นี่ก็ลุ้นเหมือนกันนะคะ เป็นรายการลุ้นโชคนะคะ เป็นรายการลุ้นโชคนะ เดี๋ยวป้าดูซิ ไม่ใช่หรอกนี่ของแถม พวกของแถมยกลัง พวกอะไรอย่างงี้ ของยังไม่มานะคะ อ๋อ อันนี้ของแจกยกลังค่ะ ที่เป็นกล่องๆนี้เป็นแจกยกลังนะคะ ที่เหลือเป็นรายการลุ้นโชคทั้งหมดเลย รายการอื่นยังไม่มาเลย นี่ ก็ประมาณนี้นะคะ ของที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็หลายรุ่นอยู่เนาะ ขออภัยลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ ที่ล่าช้า เพราะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกค่ะ คือน้องปลารอของที่หัวสายหัวสายหนึ่งนะคะ ปลาสั่งพี่เขาไว้ แล้วก็ของกำลังทยอย คือเขากำลังทยอยจัดส่งมาให้เนาะ เอ่อ แล้วก็ช่วงจังหวะที่จัดส่ง เริ่มทยอยจัดส่งเนี่ย เป็นช่วงที่น้องปลาเสียเข้าโรงพยาบาลพอดี แล้วก็เสียนะคะ ก็เลยยาวเลยค่ะ นี่ นี่เลย ก็มีหลายรุ่นนะคะที่กำลังจะมาเนาะ อ่า แล้วก็รุ่นไหนที่ยังไม่ได้อะไรยังไง เดี๋ยวตกหล่นยังไง เดี๋ยวปาจะ เอ่อ ทวงให้นะคะที่หัวสายนะ เพราะว่าเยอะมากเยอะจนงงบางทีส่งมาส่งมาแต่รายการนั้นขาดนิดรายการนี้ขาดหน่อยรุ่นนั้นขาดนิดรุ่นนี้ขาดหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่ส่งตามกลับมาอีก บางทีน้องปาลืมงานเราเยอะด้วยยุ่งด้วยบางทีลืมนะคะ นึกได้ลูกค้ามาทวงก็อ้าวไปทวงเขาต่อว่ายังไม่ได้อีกหรอนู่นนั่นนี่หลายหลายเลยค่ะ หลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะคะ หัวสายบางท่านก็ไม่เคลียร์งานไม่เคลียร์เงินกับปาเลยนะคะ อืม สายหลวงพ่อสงฆ์หลวงพ่อศิลป์นะคะ เหมือนกัน ไม่เคลียร์งานไม่เคลียร์เงินกับน้องปาเลย อ่ะโอเคค่ะ ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะก็รักษาสุขภาพนะคะ ทุกท่านพี่ๆทุกคนก็ระวังด้วยนะคะ ใส่แมสออกไปข้างนอกนะคะ อย่าจับหน้าจับตา พยายามจะจับหน้าจับตาจับของเข้าปากหรืออะไรก็แล้วแต่พยายามล้างมือก่อนเนาะอ่า ก็ล้างมือ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าล้างด้วยแอลกอฮอล์นะคะ ก็พ่นพ่นพ่นเลย ไปไหนก็ระมัดระวังตัวเองด้วยเนาะ ก็เชื้อโรคโควิดกลับมาอีกแล้วนะคะ รอบนี้มาใกล้ตัวเรามากๆเลยด้วยนะคะสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพเนาะก็มาใกล้ตัวเลยแหละอืมต้องระมัดระวังให้ดีเลยนะคะ แล้วก็เชื้อคือแรงกว่าเดิมด้วย เชื้อไวมากๆเลย ก็รักษาสุขภาพทุกๆท่านเนาะก็ปีใหม่นี้นะคะ ก็ของที่ว่าจะแจกลูกค้าเนี่ยมีแน่นอน ก็จะทยอยจัดส่งให้นะคะ ก็จะทยอยจัดส่งให้สำหรับลูกค้าร้านเกจิมหาเวทนะคะ อืมก็รอรอเรื่องของเรื่องคือรอกล่องค่ะ พระน่ะเสร็จนานแล้ว แต่รอกล่องนะคะ กล่องคือคิวกล่องยาวมากๆเลยอ่ะโอเคค่ะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมจะปีใหม่แล้วก็รักษาสุขภาพกันเช่นเดิมด้วยนะคะ ก็เป็นห่วงทุกคนนะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยกับหนึ่งปีนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมาขออภัยทุกท่านจริงๆนะคะ พูดจาไม่ดีหรือว่าทางแอดมินทางร้านเกจิมหาเวทพูดจาไม่ดีนะคะ อะไรก็แล้วแต่ขออภัยนะที่นี้ด้วยนะคะ ก็จะปรับปรุงเนาะอะไรหลายอย่างนะคะ จะตักเตือนและปรับปรุงนะคะอ่าโอเคค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทย์สวัสดีค่ะ